ค่ะวันนี้มาพบโมเมขายที่ดินกันอีกแล้ว มาพบโมเมขายที่ดิน โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินให้ทุกท่านได้ชมนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินที่สวย ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลขุนพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินอยู่คลองสิบสี่เดินทางมาจากลำลูกกาถึงที่ดินประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากถนน สามศูนย์ห้า รังสิตนครนายกถึงที่ดินประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ดินติดถนนลาดยางแบบนี้ถนนลาดยางตรงนี้ชื่อว่านยสามศูนย์ศูนย์หกค่ะ ที่ดินที่โมเมนำเสนออยู่ด้านนี้เลยค่ะ ที่ดินเนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท รวมค่าโอนค่าภาษีให้ทุกอย่างเลยค่ะ ด้านหน้าจะติดถนนลาดยาง นยสามศูนย์ศูนย์หก แปลงนี้ขนาด สองไร่ครึ่งค่ะ อยู่ที่ตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทที่ดินหันหน้าทางด้านทิศเหนือค่ะ จะติดถนนในโครงการกว้างถึง แปด เมตร ถือว่ากว้างมากๆ ที่ดินแปลงแรกขนาด สองไร่ครึ่ง เหมาะมากๆเลยที่จะทำโกดังค่ะ เพราะตอนนี้คนที่มองหาที่ดินสำหรับทำโกดังเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แถวนี้ก็จะทำโกดังค่ะนี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้คือแปลงแรกนะคะ ขนาด สองไร่ครึ่ง อยู่ด้านในสุดเลยจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ ตอนนี้กำลังปรับถนนอัดบทถนนเพื่อต้อนรับลูกค้าเข้ามาชมที่ดินของเราค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินสวยค่ะ เหมาะเลยค่ะ จะทำธุรกิจ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ เดินทางคมนาคมก็สะดวกสบายค่ะ นี่ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถที่จะชมคลิปวิดีโอของโมเมก่อนการตัดสินใจที่จะมาชมที่ดิน เมื่อตัดสินใจเสร็จแล้ว ลูกค้าสามารถเข้ามาชมที่ดินแล้วก็ชอบแล้วก็สามารถจองและนัดวันโอนได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินสวยจริงๆค่ะ เหมาะมากๆจะทำบ้านสวน จะทำโกดังทำธุรกิจคือเหมาะค่ะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ